สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมเคยมีอาการไม่อยากให้ถึงวันจันทร์เลยไหมคะ ทั้งๆที่เอาเข้าจริงๆนะ วันจันทร์เนี่ยควรจะเป็นวันที่เรามีพลังเต็มที่ เราก็รู้สึกสดใสพร้อมทำงานเป็นอย่างมาก สืบเนื่องจากได้หยุดไปแล้วไงคะ ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ แต่หลายคนไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ กลับกันเลย เกลียดวันจันทร์ ไม่อยากจะให้ถึงวันจันทร์ ถ้าเกิดคุณมีอาการแบบนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่า Monday Blues ค่ะ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กเล็กน้อยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่เลยนะคะ เพราะบางคนพอมีอาการแบบนี้ปุ๊บ ส่งผลกระทบหลายอย่างทีเดียว ทั้งต่อร่างกายและการทำงานแบบที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง รายละเอียดเป็นอย่างไร ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
โรคเกลียดวันจันทร์คือความรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่อยากจะตื่นมาทำงานเมื่อวันจันทร์มาถึง เพียงแค่นึกถึงวันจันทร์ก็จะรู้สึกเศร้าหมองเหนื่อยล้า เพราะปัญหาหลายอย่าง ทั้งปัญหาการทำงาน ปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เรื่องการใช้ชีวิต หรือปัญหาเล็กน้อยอื่นๆที่เราไม่อยากจะเผชิญหน้า โดยอาการจะเกิดขึ้นจากภาวะความเครียดในการทำงานแต่ละวันสะสมเพิ่มขึ้น จนตัวเราเริ่มจะมีความรู้สึกโหยหาถึงวันหยุดที่ไม่ต้องทำงานรู้สึกว่าวันทำงานเป็นวันที่ทำให้ชีวิตไม่มีความสุข และเราจะเริ่มสร้างความรู้สึกไม่อยากให้วันจันทร์ที่เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ของการทำงานมาถึงค่ะ เพียงแค่คิดถึงกองงานที่ต้องทำในสัปดาห์นั้นก็จะรู้สึกเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นแล้ว จนบางคนถึงขั้นมีความรู้สึกเกลียด หรือกลัววันจันทร์ แล้วก็ลามไปจนถึงวันทำงานวันอื่นๆโรคเกลียดวันจันทร์เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งในคนที่ทำงานประจำหรือเหล่ามนุษย์ออฟฟิศทั่วโลกไม่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ ซึ่งอาการนี้เนี่ยจะมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจดังนี้ค่ะ ไม่มีความสุขในการทำงาน ขาดความกระตือรือร้นในการทำงาน เริ่มรู้สึกไม่อยากมีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าหรือลูกค้า ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ขาดความคิดสร้างสรรค์ จิตใจไม่อยู่กับการทำงาน เฝ้ารอแต่วันหยุดหรือเวลาเลิกงาน มองนาฬิกาทั้งวัน จิตใจเปราะบางขึ้น มีความรู้สึกอ่อนไหวง่ายกว่าปกติ ร้องไห้คนเดียวบ่อยๆ หงุดหงิดง่ายขึ้น อารมณ์แปรปรวนตลอดเวลา รู้สึกหมดไฟในการทำงาน ซึ่งนี่แหละถือเป็นจุดต้นเหตุสำคัญของการลาออกค่ะ ผลกระทบในด้านจิตใจเหล่านี้จะส่งผลต่อระดับการหลั่งฮอร์โมน ทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดหลั่งออกมาเยอะ แล้วก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาการนอนไม่หลับ หลับยากกว่าปกติ มีอาการปวดเมื่อยตามตัว ปวดหัวบ่อยขึ้น ซึ่งในระยะยาวอาการเหล่านี้ก็อาจจะนำมาซึ่งผลข้างเคียงร้ายแรงที่เกี่ยวกับร่างกายและจิตใจค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยร้ายอย่างโรคซึมเศร้า ต้นเหตุของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากการฆ่าตัวตาย แต่เราก็สามารถกำจัดอาการเหล่านี้ออกจากตัวได้ โดยค้นหาความกังวลที่แท้จริง หาต้นตอของเรื่องให้เจอ เมื่อพบแล้วก็แก้ไขปัญหา อย่าปล่อยให้ความรู้สึกกังวลนี้วนอยู่ต่อไปวางแผนรับมือกับปัญหา เมื่อเรารู้ว่าปัญหาคืออะไร วางแผนแก้ไข จัดการปัญหาทีละอย่างทีละข้อ จะทำให้การแก้ปัญหาง่ายขึ้นมองหาสิ่งที่ทำให้เรามีพลัง ทำให้ตัวเองอยู่ในอารมณ์เชิงบวกขึ้นมา พักผ่อนอย่างเต็มที่ ใช้เวลากับสิ่งที่เราจะทำให้มีความสุข สร้างขอบเขตระหว่างเวลางานกับเวลาส่วนตัวให้ชัดเจนค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าการเข้านอนเร็วขึ้นเนี่ย จะช่วยทำให้การนอนหลับของเรามีประสิทธิภาพ และการนอนที่เพียงพอ เวลาเราตื่นเช้าขึ้นมา จะทำให้เรารู้สึกสบาย ผ่อนคลาย และมีพลัง การไปถึงที่ทำงานเร็วขึ้น และเตรียมพร้อมรับมือกับงานก็จะดีขึ้นค่ะ เปลี่ยนมุมมองให้การทำงานสนุกและมีความสุข หาอะไรที่มีความสุขกับตัวเอง เช่น ดื่มกาแฟเจ้าโปรด ซื้อขนมมาฝากเพื่อนร่วมงาน แบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับวันหยุดสุดสัปดาห์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นการสร้างสัมพันธ์ ความสุขเล็กๆน้อยๆ อาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขในที่ทำงานมากขึ้นก็ได้ค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่ Thank you.
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วหลายครั้งหลายหนเราอาจจะมองข้ามไปอะค่ะ รวมถึงความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่มักจะเกิดขึ้นแล้วเรามองข้ามด้วย คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเรื่องราวที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยถึงแม้จะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องสำคัญแล้วส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราได้ ดังนั้นพาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดเหล่านี้ในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
ก็ในสถานการณ์ของประเทศไทยวันนี้นะคะ มะเร็งปากมดลูกเนี่ยพบมากเป็นอันดับที่ห้าค่ะ ซึ่งอัตราการป่วยเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบห้า คนต่อวัน ถ้าคิดเป็นต่อปีก็ประมาณ ห้าพัน กว่ารายค่ะ ส่วนอัตราการเสียชีวิตก็อยู่ที่ประมาณ หก คนต่อวัน ถ้ารายปีก็ตกประมาณ สองพัน กว่ารายค่ะ ก็ช่วงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยค่ะ ที่จะพบได้บ่อยค่ะ คืออาการอาจจะมีทั้งที่มีการปวดท้องหรือมีตกขาวมากผิดปกติค่ะ อันนี้ก็คอยสังเกตอาการที่ผิดปกติไปจากเดิมอะค่ะ ในกรณีที่ณวันนี้ของประเทศไทยเราอะค่ะ เราจะมีนโยบายว่าในเด็กตั้งแต่ป ห้า เนี่ยค่ะ เราจะเริ่มให้มีการฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ซึ่งเป็นการป้องกันก่อนที่เด็กจะเริ่มมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ส่วนในกรณีคนที่เราเริ่มให้ตรวจคัดกรองเนี่ยค่ะ เป็นตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ที่มีนโยบายให้เข้ารับการตรวจคัดกรองค่ะ ถ้าเกิดจากเริ่มต้นนะคะ ถ้าเราจริงๆแล้วการเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกอะค่ะ สาเหตุหลักเลยก็คือการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ซึ่งอันนี้ค่ะ พอเราเริ่มติดเชื้อ เราก็จะมีการระยะเวลาของการดำเนินการของโรคอะค่ะ มันจะใช้เวลา สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถึง สามสิบ ปีเลยกว่าที่เราจะรู้เนี่ยก็คือกลายเป็นมะเร็งแล้ว อันนี้ก็คือจะมีอาการของโรคที่จะรักษาหายได้ยาก แต่ถ้าเราสามารถตรวจคัดกรองได้ตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ เราจะสามารถรักษาได้นะคะ มะเร็งปากมดลูกถือเป็นมะเร็งที่รักษาให้หายได้ค่ะ ถ้าเรารู้ตั้งแต่เนิ่นๆ
กลุ่มไหนที่มีความเสี่ยงคะผอคะ
ก็กลุ่มที่มี เพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนคู่นอนหลายๆคน อันนี้ค่ะก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เรามักจะพบว่าติดเชื้อ เอช พี วี แล้วก็ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนกลายไปเป็นเซลล์มะเร็งค่ะ รักเดียวใจเดียวเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะป้องกัน ส่วนในเด็กเล็กอะค่ะ ก็แนะนำว่าให้ไปฉีดวัคซีน แต่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองบางคนก็อาจจะยังไม่เชื่อมั่นในวัคซีน อาจจะมีการ แนะนำว่าถ้าเกิด คิดว่าลูกไม่มีเพศสัมพันธ์แน่ๆค่ะ หลายท่านก็อาจจะไม่ได้ให้ฉีดวัคซีน แต่ว่าจริงๆแล้วแนะนำค่ะ ถ้าสามารถฉีดได้ก็ฉีด ซึ่งวันนี้วัคซีนเรามีหลายๆสายพันธุ์อยู่ค่ะ ก็จะครอบคลุมในส่วนที่จะสามารถ ทำให้เกิดการติดเชื้อแล้วไปเกิดเป็นมะเร็งได้ค่ะ ตอนที่เรามีเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วมันก็จะมีเชื้อ เอช พี วี เนี่ยต้องบอกว่าในคนปกติอย่างพวกเราเนี่ยค่ะก็มีได้ ซึ่งพอเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เนี่ยค่ะ เราจะมีเชื้อ เอช พี วี เนี่ยค่ะอยู่ในตัวเรา แต่ปกติแล้วร่างกายเราจะสามารถกำจัดออกไปได้ แต่ถ้าในกรณีที่ เราอยู่ในสภาวะที่เช่นภูมิภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราไม่สามารถกำจัดเชื้อออกไปได้ เชื้อมันก็จะมีการทำให้เซลล์บริเวณปากมดลูกอะค่ะ เปลี่ยน รูปร่างกลายเป็นเริ่มจากเป็นเนื้องอกจนในที่สุดกลายเป็นเซลล์มะเร็ง แล้วก็ลุกลามไปทั่ว อวัยวะอื่นๆด้วยค่ะ
ปัจจุบันนี้วัคซีนที่ว่านี้คือเขามีฟรีไหมคะหรือว่าจะต้อง
ที่ฟรีเนี่ยก็จะเป็นแบบสองสายพันธุ์ค่ะ แต่ถ้า ในกรณีวัคซีนเช่น สี่สายพันธุ์หรือเก้าสายพันธุ์ อันนี้ทางรัฐยังไม่ได้สนับสนุนให้ แต่ถ้าเกิดเรามีความสามารถในการ ฉีดด้วยตัวเองก็สามารถฉีดได้ค่ะ ตามโรงพยาบาลก็จะมีให้บริการอยู่
เห็นบอกว่าตอนนี้มีกะสามารถที่จะตรวจคัดกรองด้วยตัวเอง
สะดวกมากเลยค่ะ คล้ายๆกับเราตรวจ เอ ที เค ที่เราตรวจโควิดเนี่ยค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นใช้ไม้กั้นไม้สวอปเนี่ยค่ะเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเก็บตัวอย่างโดยที่เก็บจากปากช่องคลอดค่ะ แล้วเราก็จะเอาไม้สวอปเนี่ยค่ะใส่ลงในหลอดน้ำยา และนำน้ำยาเนี่ยค่ะไปตรวจในห้องปฏิบัติการ ซึ่งการเก็บตัวอย่างไม่จำเป็นต้องไปขึ้นขาหยั่งค่ะ เราเก็บได้ด้วยตัวเราเอง เราสามารถขอรับได้จากโรงพยาบาลได้เลยค่ะ ที่เราไปใช้บริการ ซึ่งโรงพยาบาลที่มีให้บริการในการตรวจด้วยตนเองตรงนี้ค่ะ ก็จะสามารถให้ชุดเก็บมา ไม้สวอปกับหลอดเนี่ยค่ะ จะคล้ายๆกับเก็บตรวจโควิด แต่ว่าหลอดเนี่ยจะค่อนข้างมีขนาดใหญ่กว่า เพราะเราเก็บในปริมาณที่มากกว่าค่ะ เราเก็บแล้วเราก็เอาไม้สวอปเนี่ยค่ะใส่ลงไปในหลอดทดลอง แล้วก็นำส่งหลอดทดลองเนี่ยค่ะไปยังห้องปฏิบัติการ คือระยะเวลาในการตรวจหมายถึงถ้าเราเก็บตัวอย่างแล้วนำส่งห้องปฏิบัติการ อันนี้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของแต่ละโรงพยาบาลกำหนดไว้เท่าไหร่ แต่ถ้าในส่วนของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ก็กำหนดไว้ ห้า วันทำการที่เราได้รับตัวอย่าง ผลก็จะออกให้กับผู้รับบริการค่ะ ทีนี้ถามว่าระยะเวลาในการตรวจความถี่ถี่แค่ไหน ถ้าในกรณีที่ผลเป็น ลบคือตรวจไม่เจอ เอช พี วี ไม่เจอสารพันธุกรรมของตัว เอช พี วี เนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถทิ้งไว้อีก ห้า ปีเลย ค่อยมาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่ผิดปกติก็ต้องไปตรวจกระบวนการอื่นๆต่อ คือจริงๆอ่ะถ้า เราไม่มีความเสี่ยงในส่วนของช่วงเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็เขาก็แนะนำว่าตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยค่ะ ให้เข้ารับการตรวจคัดกรอง แต่ถ้าในกรณีที่เรา เริ่มมีเพศสัมพันธ์แล้ว อันนี้ก็แนะนำให้ตรวจคัดกรองค่ะค่ะ คืออันนี้ต้องแนะนำว่าพบแพทย์ปรึกษาแพทย์ก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าการมีประจำเดือนผิดปกติบางทีไม่ได้เป็นสาเหตุจากเรื่องของมะเร็งปากมดลูกค่ะ แต่อาจจะเป็นสาเหตุโรคอื่นๆในระบบสืบพันธุ์เนี่ยค่ะ อาจจะต้องไปพบแพทย์ดีกว่าค่ะ ณ วันนี้ค่ะ ประเทศไทยเองโดย รัฐบาลเองก็สนับสนุนแล้วในสิทธิประโยชน์ของประชาชนไทยทุกคนนะคะ ก็คือหญิงไทยทุกคนนะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ให้เข้ารับการตรวจคัดกรองค่ะ ก็แนะนำว่า ถ้าเรามีสิทธิ์ตรงนี้และมีโอกาสได้รับการตรวจคัดกรองเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการตรวจเจอโรคแต่เนิ่นๆ ถ้าเรามีความผิดปกติ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันการเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ค่ะ เราก็จะแนะนำวิธีการเก็บที่ถูกต้องว่าให้นำไม้สวอบก้านสวอบเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปในช่องคลอด แล้วก็เก็บให้ถูกวิธี แล้วเราก็นำส่งห้องปฏิบัติการ ซึ่งในการตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ย เรามีกระบวนการที่จะตรวจสอบด้วยว่าตัวอย่างที่เก็บมาเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อะค่ะ ซึ่งจากที่เคยทำเปรียบเทียบกันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันระหว่างแพทย์เก็บกับเก็บด้วยตนเองค่ะ มีสอนวิธีการเก็บให้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ทุกที่อะค่ะ ก็จะมีแผ่นพับ มีโบรชัวร์อยู่ในถุงเก็บตัวชุดเก็บตัวอย่างอยู่แล้ว เราสามารถส่อง คิว อาร์ Code ดูได้ด้วยซ้ำค่ะ ว่าวิธีการเก็บเป็นอย่างไร ก็จะมีภาพวิดีโอภาพเคลื่อนไหวให้ว่าให้เก็บแบบนี้นะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยอธิบายด้วย ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ
ขั้นตอนการเก็บตัวอย่างเซลล์ปากมดลูกด้วยตนเอง เปิดซองด้านที่ลูกศรชี้ตามภาพ นำหลอดตัวอย่างออกจากซอง แล้ววางบนพื้นผิวที่สะอาด ล้างมือให้สะอาด หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนเก็บตัวอย่างทุกครั้ง นำไม้สวอบออกจากซอง โดยให้จับไม้เหนือตำแหน่งที่สอง ข้อควรระวัง ห้ามสัมผัสบริเวณตำแหน่งที่สองจนถึงหัวสวอบ ยืนหรือนั่งในท่าที่สบาย ค่อยๆ สอดไม้สวอบเข้าในช่องคลอดให้ถึงตำแหน่งที่สองของไม้สวอบ
คือเนื่องจากวันนี้ ระดับของการ เจออุบัติการณ์ของเรื่องมะเร็งปากมดลูกอะค่ะลดลงจากเดิมในปีที่ผ่านๆมายังอยู่ในแรงกิ้งที่ค่อนข้างสูงมากเจอบ่อยแต่ณวันนี้เนื่องจากเรามีวิวัฒนาการมีวิธีการตรวจคัดกรองที่ดีแล้วประชาชนก็ดูแลสุขภาพอะค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มะเร็งปากมดลูกเหมือนจะลดความกังวลลงไปแต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับ ไม่ต้องกลัวเลยแต่เป็นเรียกว่าเฝ้าระวังสุขภาพตัวเองดีกว่าค่ะก็ฝากไว้ว่าให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะก็ดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารและเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ ซึ่งถือเป็นเทรนด์ที่เราไม่ควรพลาด ติดตามไปด้วยกันในช่วงสถานการณ์ข่าวรอบวันค่ะ
นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประชุมทางไกลติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุขกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศกรณีหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพและมีแนวโน้มเกินมาตรฐานไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด โดยได้สั่งการให้สาธารณสุขทุกจังหวัด สถานพยาบาล เตรียมความพร้อมป้องกันตามมาตรการอย่างเคร่งครัด พร้อมย้ำ สี่ มาตรการประกอบด้วย สร้างความรู้ด้านสุขภาพ ติดตามสถานการณ์และประชาสัมพันธ์เชิงรุก เน้นสื่อสารแจ้งเตือนผ่านระบบดิจิทัล ลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง จัดทำห้องปลอดฝุ่นในสถานบริการและพื้นที่เสี่ยง และสนับสนุนมุ้งสู้ฝุ่น พิจารณาให้มีการ work from home การจัดบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข จัดทีมปฏิบัติการดูแลสุขภาพกลุ่มเสี่ยงในชุมชน และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ยกระดับศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข ตอบสนองให้ทันท่วงที เพื่อดูแลประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ สามสิบแปด ล้านคน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้ป่วยโรคหอบหืด ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงและเด็กเล็ก
กระทรวงสาธารณสุขก็เลย โฟกัสเน้นไป กลุ่มคน ที่เป็นกลุ่มเปราะบางพวกนี้เนี่ย ทั่วทั้ง ประเทศนะครับทั่วทั้งประเทศให้การดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งมีค่า พี เอ็ม สูงกว่า สามสิบเจ็ด จุดห้า คือ สามสิบเจ็ดจุดหก ขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบห้า เนี่ย ถือว่าเป็นลำดับที่สอง นะครับ การดำเนินการเราก็จะสื่อสารแจ้งเตือน วันละหนึ่งครั้ง และ ให้อสม อสส เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ความรู้เชิงรุกกลุ่มเสี่ยง เปิดห้องปลอดฝุ่นสนับสนุนมุ้งสู้ฝุ่น
นายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก แนะนำประชาชนดูแลตัวเองในช่วงฤดูหนาว โดยเฉพาะใน สาม กลุ่มอาการที่พบบ่อยได้แก่ โรคระบบทางเดินหายใจ อาการปวดกล้ามเนื้อ และอาการทางผิวหนัง พร้อมแนะนำยาสมุนไพรไทยใกล้ตัว ดูแลสุขภาพและป้องกันโรค เช่น ยาฟ้าทลายโจร ยาปราบชมพูทวีป ยาเถาวัลย์เปรียง ยาประคบว่านหางจระเข้ และสมุนไพรใกล้ตัวรสชาติขม เปรี้ยวเผ็ดร้อน สามารถนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูหนาวได้เช่นกัน ทั้งนี้การใช้ยาสมุนไพรไทย ก่อนใช้ควรอ่านสลากยาให้เข้าใจ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากมีข้อสงสัยควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือแพทย์แผนไทยประยุกต์ก่อนใช้ยา หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยและสมุนไพร สามารถขอคำปรึกษาจากแพทย์แผนไทยในสถานบริการสาธารณสุขของรัฐทั่วประเทศ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เรื่องราวสาระต่างๆที่น่าสนใจจากรายการคนหลังข่าว คุณผู้ชมสามารถนำมาใช้ดูแลตนเองได้ทั้งเรื่องของสุขภาพและการใช้ชีวิตรวมถึงการทำงานด้วย ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ติดตามกันได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ